เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะฮะตอนนี้อยู่กับผมNUTNGaนะครับโอ้โหผมดีใจมากๆเลยที่จะมี EP นี้เกิดขึ้นโอ้โหเป็นเพราะทุกท่านเลย2 EP แรกได้รับการตอบรับดีมากนะคุณฟ้องวันนี้
อู้
เอา
กองทอง
โอ้ไม่นะมัวแต่
อู้ อ้าว
เปิดคลิป ไม่นะกล่องท้อง โอ้โหมืดพอดีเลยคุณฟ้อง
ความเร็ว เฮ้ยบรรยากาศดี
เฮ้ยข้างหน้ามีคนว่ะ
ไหนผมเจอแต่แคมป์ไฟ
เฮ้ยโจร โจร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 เอาหน่อยดีว่าเปิดคลิปมามันต้องเอาหน่อยหรือเปล่า
ไหนไหนไหน เดี๋ยว
พูดแต่มันเยอะนะ
นั่นมันลังโจร
พูดแต่มันเยอะลังโจรหรือเปล่า
เฮ้ยรถไฟมา ใช่ไหมเสียงปูนปูน
นึง ทางไหนอะ
อ๋อกด M ดูในแผนที่นี่ไงมันกำลังจะมาหาเราพอดี
เดี๋ยวแล้วโจรข้างหน้าเอาไง
คนดีไหม คนดีเปล่า อืม
<laughs> ดีไหมไม่รู้โดนไป2นัดโดนไป3นัด4นัด
อื ม อืม
วิ่งลงไปเอาเลยไหมล่ะ
เรียบร้อยอ่ะ มันบอกว่าผมยิงคนตาย
นี่
ตายไหมอะ เอาไปใช่ยิงม้า
สไลด์ลงไป ล่าแล้วได้เวลาออกล่าแล้วนี่มันเวลาของคนดี
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ ได้เลยคนดี
มาดิมาดิมาดิอยู่บน
ไหน
มาไอ้น้อง โดนไปหนักอยู่อะบอกเลย
เดี๋ยวโจรกี่คนเนี่ย
แตกหนึ่ง มาดิมาดิอยากเล่นฉากแอคชั่นอ่ะน้องๆมาดิเปิดคลิปมาก็เอาเลยแตกสอง
อุ้ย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 
อยู่ใน อุ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอาละฮะคุณฟ้องเดี๋ยววันนี้เราจะไปปล้นรถไฟกันนะโอ้โหเมื่อกี้มาถึงบวกกันเละเทะเลยโอเคตอนนี้ผมตัดมาอยู่ที่ Stone Creek แล้วนะเรามารวมตัวที่นี่ก่อน คุณฟ้องฮะ
ครับผมว่าไงครับ
แฮม
อยากแก้ไอไหมอยากแก้ไอปะ
ไม่ใช่
อ๋ออยากได้สเต็ปติ้ว
ปืนเนี่ย
โคตร
ชักขึ้นชักลงเนี่ยแบบ จนเจ็บคอไปหมดแล้วไม่ทักหน่อยเหรอปืนใหม่อ่ะอ๋อเดี๋ยว
แล้ว
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
โอ้ยเจน ไอ้เวนเอ้าเฮ้ยโจรโอ้ยกูไม่ได้เล่นมาดิอย่าปล้นอย่าปล้นอย่าปล้นมันไม่ดี
เอ้ยเอ้า เอ้ยเอ้า อื ม
เข้าใจไหม
จะปล้นที่นี่ห้ามปล้นรู้เปล่า
นี่ห้ามปล้นนี่บ้านผม
ใช่
นี่ฮะคุณฟ้องจาก EP ที่แล้วไงที่ผมบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะไป ฟาร์มเงินแล้วก็ซื้อปืนใช่ไหมนี
โอ้ย่
ผมมาที่ร้านคุณลุงใช่ไหมแล้วตอนแรกอ่ะผมดูเป็นตัว
ได้แล้วเหรอ
รีเมทเดวอนโว กับ
อ่ะ
Mauser Pistol ผมอ่ะอยากได้ Mauser Pistol เพราะว่าตรงเนี้ย ตรง fire speed น่ะมันเยอะมากมันจะทำให้ปืนอ่ะยิงเร็วใช่ไหม แต่ทีเนี้ย
อ๋อ
มันก็แบบว่านะ 1,300 กับ 3,000นะเลขมันคล้ายๆกันคุณฟ้อง
โอ
ผมก็เลยจัดเป็นตัว top ของร้านเขามาเลยไง
้
Okay.
เนี่ยแล้ว fire speed เขาโหดมาก ยิงแบบโอ้โหเร็วมาก นั่นแหละฮะเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมต้นคลิปผมยิงโหดเอาเฮ้ยแล้วอะไรกันอีกแล้วนะเอากันอีกแล้วเหรอ
เขาขโมยเงินแล้วเขาพยายามจะจับน้องเจน
เฮ้ยที่นี่มีซอมบี้นะทุกคนดูดิไอ้นี่เป็นซอมบี้นะ
ไหน เฮ้ย ซอมบี้
อุ้ยซอมบี้ถือปืน โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา
เสียเวลา
แฮ่ <laughs> มุกฝืดวะ <laughs> ไม่น่าเล่นเลย
ขำแล้วต้องมีขำแล้วตอนนี้กำลังขำกุ้มกิ่มเลย
เขินวะ บือ บือไปบือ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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคก่อนที่คลิปเราจะเลยเถิดวันนี้ฮะท่านผู้ชมเราจะมาทำการปล้นรถไฟกันเพราะว่า tutorial ยังไม่จบเลย นะฮะโอเคไหนเราขอผมดูแผนที่แป๊บนึงนะรถไฟยังไม่เกิดเดี๋ยวเราจะต้องไปรอตรงรางหรือเปล่า
ใช่เฮ้ย อีกแล้ว
เฮ้ย
อีกแล้ว
เฮ้ย โอ้ยก็โดนระเบิดจนเป็นหมันแล้วเนี่ย <laughs> บ้าผลิตระเบิดใช้เองเหรอ โอเคเดี๋ยวผมเอ้ย เสียงรถไฟ
เดี๋ยวซอมบี้ถือปืนเฮ้ย
เรียกมาเรียกมาเรียกมา
รถไฟมาเหรอ รถไฟมารถไฟมารถไฟมา
ไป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 ปล้นรถไฟก่อน
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
โอเคเราดูเปิดแมปนะฮะแล้วเราก็วิ่งไปดักหน้ารถไฟกัน เจนตามมา
เจนตามอยู่เจนตามมาอยู่
ไปไปไป โอ้ยต้นไม้ตัดทิ้งเลย
เดี๋ยว เฮ้ย
เกะกะว่ะ
เฮ้ยหมาขาวระวังหมาขาวมันตามไหมนะ
เสียง
มันตาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนีหนีหนีไอตัวนี้ไม่สู้ไอนี่มัน
วิ่ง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 หนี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 
two hit kill
ไอ้นี่อึดไอ้นี่อึด
อย่าไปยุ่งโอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งไปดักหน้ารถไฟนะท่านผู้ชม
ได้เลย
ไปไปตามรางไปตามรางไป เฮ้ยกล่อง
มันยังตามมาอยู่อีกเหรอ
ต้องแวะต้องแวะไม่ได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยว ของผมอ่ะ
ของผม เฮ้ยรีบขึ้นมา <laughs> ไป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 ขึ้นรถไฟกันอุ้ยแล้วข้างหน้าเขาบึ้มบ้ามอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวรอด้วยมา นั่นดิ
โอ้คนเยอะนะเนี่ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าคนรถไฟ
ปล้นรถไฟครั้งนี้ผมว่าไม่ง่ายแล้วว่ะ
เรามีคู่แข่งแล้วล่ะว่า
โอ้โหดูมันยิงกันเด็ก
โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยหัวแดงข้างหน้าระวัง
อย่าดีกว่ามั้ง
ไม่มันวิ่งไปหารถไฟเหมือนกันโอ้โหดูดิไปลากคนกันด้วย
โอ้ยอะไรวะน่ะเขาล่ากันเจนอย่าไปยุ่ง ระวังรถปล้นรถไฟ
เฮ้ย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 มันยิงเรามันยิงเรา
เอายิงเหรอยิงเหรอเอาวะละเอาวะละเอาวะละ
ยิงเหรอ ยิงเหรอยิงเหรอ
ยิงไม้ยิงไม้ให้ล้มก่อน ลงม้ามานี่ลง
ล่วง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 ตายเลยตายเลยตายเลย
ไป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 ขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟ
รถไฟเลยรถไฟเลยเร็ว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 
อย่ามาเล่นฉากบู๊กับผมขอร้อง
เอาขึ้นไงอะ
ขึ้นไงอ่ะโดดเหรอ
กระโดดขึ้นเลยเหรอ
โดดเหรอโดดดิ
ผมกระโดดขึ้นเลยเอ้ยอ๋อกด
เอ้ย
spacebar กระโดดขึ้นมาเลย
ขอบใจมากไอ้โบ้ลูกพ่อแล้วไงต่อ
ผมแล้วไง โอ้นี่กด F ค้างกด F ค้างขึ้นประตูข้างล่าง
กด F กด F
นั่น F ขโมยของผมด้วยเอ้ยไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าดีกว่า ลงไปอย่ายังไม่อยากยิงขอทำ quest ก่อน มันให้ plant ไดนาไมต์คุณฟ้องเดี๋ยวผม
ผมกดไม่ได้อ่ะ
plant
กล้าเดินไหมมีผมก็มีนะ
นี่ไง ขโมยขโมยขโมย sell gold โอ้ยที่นี่มันเป็นโก
สวย
โอ้โหแล้วอย่างรวยไง ดูดิ
อุ้ยทำไมอะไรที่วันที่10เฮ้ยระเบิด
โอเคขโมยเสร็จแล้วแล้วไงต่อ
หลังเข้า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  ยิงมันยิงมัน หมาตายหนึ่งคน อ่ะตายสอง
มาดิมาดิ
เฮ้ย
มาดิมาดิอุ้ยหล่นรถไฟ ไปต่อไปต่อไปต่อไม่ต้องห่วงผม ขึ้นรถไฟขึ้นดีก็กูขึ้นได้ไง
บนหัวบนหัว
มาดิเอ้ยบนหัวบนหัวบนหัวโอ้โหเดือด EP นี้โคตรเดือด มาดิ
9 วิ9 วิผมจะรอดแล้วเข้าไปหลบในตู้ไหมเข้าไปหลบในตู้ก่อนไหม
ผมเหลือ 20วิอะโคมหน่อยได้ปะเลือดไม่มีอุ้ยระเบิดมันทิ้งได้ทำไม
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
ผมกินยาแป๊บ
เอ้ผมรอดแล้ว
กินยาก่อนกินยาสิ
คนต่อได้ไหมอ่ะ
กินยายังไงอะ ควักมาทำไมไม่กิน
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้
โอ้ยยาหมดไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้เก็บ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว มีดโอ้โห
โอ้ยเล่นมีดเล่นมีดเล่นมีดไม่สู้
มันเล่นมีดอะมันขี้โกง
ไม่สู้เหลือ3วิผมรอดแล้ว ไม่สู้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 โอเค ขโมยสำเร็จ มาดิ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 
โอ้เราต้องทำอย่างนี้สองครั้งเหรอเนี่ย
โอ้โหผมแตก แต่ไม่เป็นไรฮะ quest เราเสร็จแล้วท่านผู้ชมโอ้โหเดือดมาก
เป็นไงไหวไหม
เดี๋ยวผมจ่ายค่าหัวทิ้งไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันที่
โอ้
Stone Creek เหมือนเดิม
โอเคได้เลย
โอ้ย quest นี้เขาเดือดเกิน
จังมัน เลย
Kill Outlaw collect bounty โอเค quest ต่อไปคุณฟ้องเขาบอกว่าให้เราอ่ะไปล่าค่าหัวกันโอ้โห
อ่า
งานถนัดเลยดิ
ฆ่าล่าฆ่าหัวนี่ป่ะเนี่ย
ไหน
นี่เหรอเนี่ย
นี่ไงโอ้ย
อันนี้ป่ะโอ้ยเข้าหัว
ค่าหัว ถ้าจับเป็นได้400จับตายได้200ชื่อว่าลูซิเฟอ้ร์6541
โอ ผมเห็นแต่ไกลๆนะ
เฮ้ยข้างล่างผมเห็น
ไอ้ปะนั่นไงใช่ไหม
ล่าดิรออะไรอ่ะ เอ้ามันโดนหมีไล่ว่ะ
นี่ไงล่ะ
ยิงม้ายิงม้ายิงให้ตกม้าก่อน
ยิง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 เข้าไป
โอ้ยปืนใส่เกิน โอเคตกมาแล้ว
เราก็จะตกเหมือนกัน หมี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 
เชี่ยหมี MVP หมีน่ากลัวจัด
หมี หมีหมี
หมี MVP เมื่อกี้หมีมันได้ค่าหัวไปนะ
หมีหมี
ล่าหมีต่อนี่ไงเก่งมากเลยว่ะ
อืมเรียบร้อย
โอ
ได้ไหม้อ่ะไว้เสร็จไหม
ไม่ได้อ่ะ
หมี MVP อ่ะเอ้ยนี่มีคนมีคน
เฮ้ยเจออีกเจออีก
ยิงยิงยิงอีก
แตกเรียบร้อย quest ผมเสร็จแล้วคุณฟอง
เฮ้ยผมยังไม่เสร็จเลย
หน้าข้าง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 หน้า
เอ้า เอ้า
ข้างหน้าข้างหน้ามาตายแล้วมาตายแล้ว
ไหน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 
ยังนี่ว่ะล่วงมาแล้วเอา โอ้โหผมแตก
เออ โดนหมากัดเออี
อ มันเดือดจริงๆ เกิดที่ Timber Weed แล้วกัน
หมา MVP
<laughs> อ๋อ
นัด เวทผมไม่เสร็จอ่ะสงสัยต้องไป Port Arthur แล้วล่ะ
<laughs> ได้เลย
ผมว่าเราต้องไปเล่นคนใน Port Arthur แล้วล่ะ
โอเคฮะตอนนี้ท่านผู้ชมฮะมันเดือดมากๆจริงๆแต่ว่าตอนนี้ quest ผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือหมดแล้ว tutorial content ทั้งหมดที่เกมเขาตั้งใจจะสื่อเรา
เอ้า คุณจะได้หมดแล้วเหรอ
ใช่หมดแล้ว quest เมื่อกี้เป็น quest สุดท้ายแล้วก็น่าจะยากที่สุด
โอ้
คุณฟ้องฮะ
ครับ
ผมว่าปืนเราก็อัพแล้วถูกไหม
ใช่
เราต้องอัพมาหรือเปล่า
มามันนับด้วยเหรอ
คิดเหมือนผมไหม มันไม่รู้สิเนี่ยพ่อค้าม้าอยู่ข้างหน้าเราไปดูกันไหมไป
ได้ได้ได้
เจนมาเจอกัน Timber นะ Tumbleweed นะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดม้ากันหน่อย
นี่มันนับได้ด้วยนะ
สิ อู้ตอนนี้ผมมีเงิน700นะท่านผู้ชม
อ๋อ
ไหนเรามาดูซิ
อ๋อเขาซื้อม้าก็ตรงนี้เหรอเนี่ย
ใช่แล้วฮะคุณฟอง
อ่ะปกติผมขโมยม้าเขาเอา
นี่ม้าตัวแรกลูกรักผมเลยชื่อว่าน้องบราวน์ นะฮะผมเรียกตามชื่อหน้านะน้องบราวน์ใช่
ตรงเรา
ตอนนี้ผมได้มาฟรีแต่ว่าผมใช้งานเขาหนักเกินไปแล้วผมว่าผมจะต้องให้เขาได้พักแล้วแล้วเราก็จะต้องเปลี่ยนตัวกัน ในงบ700ผมเลือกอะไรได้บ้างมาดูนะฮะตัวนี้ชื่อว่า Red
ไม่เลยน่าสนใจ
Shetland Red Shetland Pony ไหนดูซิ stat stat ค่อนข้างดีนะถ้าเทียบกับน้องตัวแรกเราโหดีกว่าเยอะเลย
อู้
ไหนได้ทั้งเลือดเพิ่มอ๋อแต่
อ่า
speed ลดลง ได้เลือดเพิ่มแต่ speed ลดลงแล้วก็ handling นี่จะเป็นการควบคุมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา stamina ก็วิ่งทำให้วิ่งได้นาน โอเคตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะในงบ200เท่านั้นเอง ส่วนตัวนี้ก็อ๋อเหมือนกันต่างแค่สีชื่อว่าไรบาว ส่วนตัวนี้ชื่อว่าเกรมอร์แกนอุ้ยชื่อเท่ว่ะ เกรมอร์แกนจะดีกว่าไหมโหดีกว่า ดีกว่าในส่วนของเรื่อง speed นะฮะแต่เลือดจะน้อยกว่าเยอะมากๆแต่ว่าการควบคุมเขาดีโคตรๆเพราะว่าเพิ่มมาครึ่งหลอดเลย stamina ล่ะอ๋อ stamina เท่ากัน ในงบ300ผมว่าเรายังไปได้อีกมีเกรมอร์แกนกับเลดมอร์แกน นี่ฮะตัวที่ผมชอบหรือเปล่าตัวนี้ชื่อเท่มากเลยชื่อว่าเชสนัท เทเนสซีวอลเกอร์ชื่อยาวอ่ะชื่อเท่มาก
ฮะ
ขอดู stat หน่อยสิไอ้หนู ในส่วนขอ
อุ้ย speed สูง
งเลือดทำได้ดีเลยตัวนี้ แล้วก็ดีในส่วนของ speed แถม handling ก็ดี stamina ก็แจ๋วโอ้โหเป็นม้าที่ เรียกได้ว่า perfect เลยในราคา500ตัวนี้น่าสนใจฮะ เชสนัสและชื่อนัสเหมือนผมด้วย นี่เลย ตั้งชื่อใหม่ให้ชื่อว่านิวนัทแล้วกัน
เท่อย่างเท่เลย
จะเป็น partner ตัวใหม่ของผมตัวละพันนี่งบผมไม่พอนะงั้นผมเอาน้องนัทมาก่อน นะฮะชื่อเหมือนผมด้วยโอเคเราจัดไปเลย เสียงอะไร
<laughs>
<laughs>
ผมได้ยินแล้วผมวิ่งก่อนเลย
ถ้ากูเป็นหมันได้เนี่ยกูเป็นละนะ ขอร้องละ
ตอนเนี้ยผมก็อยากได้มันนะแต่ติดอยู่อย่างเดียวเลย
ว่าไง
พ่อค้าลดให้หน่อยได้ไหม
<laughs> เดี๋ยว
ไม่มีตังค์
โอเคผมได้น้องนัทมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะใช้เขาเลยแล้วกันผมคอมาเลย ไหนมาดูซิ
เฮ้ย อย่างเท่เลย
ว่าเท่ไหน
โอ้ผมนี่ ตดผมตดใส่แล้วในม้าผม
อุ้ย แค่อุ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบว่าคล่องมากอ่ะของจริงดูดิ
เอ้ย
โอ้อย่างผิว
มัน เดี๋ยว
เฮ้ยสีเดียวกันด้วยไอ้นี่ก็ซื้อน้องนัทเหมือนกันเหรอเอ้ยเดี๋ยว ใจเย็นนะ
รู้สึกแปลกๆ
โอเคในเมื่อปืนอัพแล้วมาร์คได้ตัวใหม่แล้วเราไปล่าค่าหัวนี่ว่าฮะเพราะว่า
แต่คุณนัทรู้
quest เพื่อนเรายังไม่เสร็จนะ
A few moments later.
นึกว่าจะแน่โธ่ไปคุณเจน เราไป
คุณนัท
สโตไปนี่กันก่อนดีกว่าฟอร์ดอาร์เธอร์ไปรับคุณฟองก่อน
ผมอยู่
ไปคุณฟองไม่เสร็จสักทีเขาเสร็จกันหมดแล้ว
สโตนครีก ผมอยากจะบอกว่าผมมาถึงสโตนครีกใช่ไหม
สตอน อ่ะฮะ
แล้วก็ เจอชายสามคนปล้นธนาคารผมก็เลยลองยิงเขาไปเม็ดหนึ่งไปเสร็จเลย
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
ใช่เขาตายแบบตายไปเลยผมก็งงเหมือนกันผมแค่สะกิดเขาไปเม็ดเดียวเองนะ
เฮ้ยเจนมันยิง ยิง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 เหรอมาดิ เอ้ยนี่ไอ้เอ้ยเพื่อนกันไอ้บ้า คู่เดียวกัน
เอาเหรอ
เออ อุ้ย รวยดิรออะไรอะรออะไรอะรูดให้หมด
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นคนนั้นผมเป็นคนฆ่าเดี๋ยว
รูดให้หมด ไม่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 
เอ้
อ้าว
ย
<laughs> คุณฟ้องโดนอะไรฮะ เดี๋ยวผมจ่ายค่าหัว
โดนเจนจริง
จ่ายค่าหัวเรียบร้อยกลายเป็นคนดีในบัตรดล เราก็แค่เอาของที่รูทเขามาไปขาย
แล้วยิงผมไปเมื่อกี้ล่ะ
easy อุ้ย 300ยัดขี้
เดี๋ยว
รวยไปไหนแล้วทีนี้ตายละ นี่ฮะค่าม้าเราได้คืนแล้วฮะแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
ยังไม่ได้ฆ่า มาเลย
Easy game easy life
ไฟรถไฟรถไฟ
เฮ้ยใครปล้น
ไม่รู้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 
ปล้นเหรอ โอ้ยเกือบดีนะผม
ไม่ไม่ไม่ no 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 no
อ่านชื่อก่อนแม่ผมยิงหัวแตกแล้วเมื่อกี้ ปล้นเด้อปล้นเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโดนจับโดนจับตำรวจตำรวจตำรวจ
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยเอ้ยมันจับเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนกูปล่อยเพื่อนกู
ตำรวจ no
เรียบร้อยไม่ทันนะ เพื่อนเราเข้าไปแล้ว โอ้โหผมโดนว่ะโอ้โหมันเยอะ มันเยอะมาก
วิ เรียบร้อยวิถีโจรกระจอกไม่ได้ผล ใส่แล้วต้องไปเป็นอภิมหาโคตรเงาสักราชโจรละไปผูกรถไฟกันไหม
<laughs> ชื่อมันยาวจังอะ
<laughs> เราไปไฟรถไฟกันไหมเฮ้ยมันยิงม้าทิ้งด้วย
ใช่
โคตรเร็ว
เร็วมากฆ่าลูกผม จะกลับไปแก้แค้น
ไปรถไฟกันเถอะ
A few moments later.
นั่นเลย
อ้าว
อ่ะอ่ะ
ยิงกันก่อนเลยเหรอ โอ้โหดงโจร ดงโจรหนีเร็วลูก
เจออะไรอ่ะ
<laughs> ดงโจร
โดนโจรตัวน้อยๆเหรอ
โอ้โหเมื่อกี้ 4-5 คนน่ะ
เอ้ยงั้นมันไม่น้อยละ
ดีมันไม่ตามมา
มาผมจะ ยิงโชว์ให้ดู
นั่นไงข้างหน้าลาบล่ะ
นี่
อ้าวเรียบร้
Run.
อยคาที่เลยเพื่อนกูตอนหน้าต่อตา หน้าต่อตาเลยอ่ะ
เข้าตากรรมการอีกแล้ว
ทำอะไร ปล้นอย่าปล้นเข้าใจไหมอย่าปล้นอย่าปล้น
รถไฟมันมาช้าจังอ่ะ โอนอยู่ไหนอ่ะ
โจรเข้ามาในเมืองเรียบร้อยตกม้าตกม้าก็ตกดีตกม้าชีวิตก็จบเลยเฮ้ยมันมีตี้โจรเว้ยมันจะเข้ามาดิ
แบบ เฮ้ย ใช่ใช่เหรอ
มาเจอกับตี้คนดีหน่อยเหรอวะมาดิอ่ะ อยู่ในบ้าน
เออ ผมโดนระเบิดปิวไปเลย
โคตรเดือด ตายหนึ่งโจรตายหนึ่ง
สวย
อยู่ไหนอีกอะ อยู่นู่นอยู่นู่นโคตรไกล
อุ้ยใคร
มาดิ
อุ้ยอ๋อมันประกาศขึ้นในเซิร์ฟด้วยใครฆ่าล่าใครล่าหัวได้โอ้
เรียบร้อยตกม้า ตกม้ามาดิอุ๊ โอ้ยเดือดเกิน คนอย่างเยอะ15 วิรอแป๊บ แรงนะไม่ต้องกลัว เจอละ มาดิแอบยิงแอบยิงแบบไม่ให้เธอรู้ เรียบร้อยโดนโวควิดเรียบร้อยแตกหนึ่ง ยิงสองสามนัดติดเรียบร้อยแตกหมดก็มาดิวะ
ผมมาแล้วผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
ก็มาสิวะคิดว่ามันจะอย่างมากวะ
หมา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 
เชี่ยโคตรมันนะ EP เนี้ยเดือดแบบเดือดจนแบบหายใจไม่ทันแล้วอะ
จริง เฮ้ย นั่นหมีเดี๋ยวนั่นก็เดือดเหมือนกัน
เชี่ยหมียืนหมียืนยิงยิงยิง
เรียบร้อย
ฆ่าหมดไม่สนลูกใครไม่สนว่าหมีใครด้วยจังหวะเนี้ย
เฮ้ยในเมืองเหมือนจะยิงกันอีกแล้วเหรอ
ยังไง
ออกไปเช็คเมืองก่อน
วันนี้มันจะจบยังไงไหนบอกสิ
เฮ้ยรถไฟมาแล้ว
โอเคไปเราไปปล้นรถไฟเป็นครั้งสุดท้ายกัน
ไปเลย let's go รถไฟมัน
กวางกวางก็ยิงยิงให้หมด
กวางกวางกวาง ยิงทุกสิ่งมีชีวิตที่ขยับได้ นี่เราเป็นคนดีจริงหรือเปล่า
เหมือน เสียสติอ่ะ โอเคเราวิ่งไปดักหน้ารถไฟเหมือนเดิมไป
เราควรเป็นหัวเนี่ย จัดไป เออเออลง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 กลับไปโอเค
ออกข้างหน้าเจอคนเจอคน ก่อนเอารถไฟ
ไหนคนไหนไหนไหน
เอาคนก่อนเนี่ยแหละเรียบร้อยตกมา
เรียบร้อย
ก็เสียชีวิตไง แตกทั้งคนทั้งม้าครับน้องๆ
รถไฟมาแล้ว
โอเครถไฟมาแล้วไป
อ่ะ
เราจะปล้นจนเราจะอยู่บนรถไฟจนสุดสายเลยโอเคป่ะอันนี้เป็นภารกิจสุดท้ายเรา
รถไฟ กระโดดเลยกระโดดเลย
ปล้นจนกว่าจะอยู่ให้ครบสุดสายไป
เดินหน้าเลยเดินหน้าเลยเดินหน้าเลย
เดินหน้าแล้วปล้นให้หมด
ไอ้นี่ไงตังเต็มเลยเปิดเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
มันเก็บได้นะอุ้ยมีเหรอ
มีเต็มเลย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 
แตกหนึ่ง โอ้โหนี่ไงไอ้ตี้โจรโอ้โหตายหมดตายหมดเปล่า แตก เฮ้ยมันโยนระเบิดไดนาไมต์ถอยมา มาดิเรียบร้อยตายหมดตายหมดบอกเลยหมด ขบวน
ยังมีอีก
ดิมาดิสู้แบบระยะประชิดสู้แบบระยะประชิด โคตรเดือด หยิบมีดจ้วงเลยหยิบมีดจ้วงหยิบมีดจ้วงมาดิ มีดจ้วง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 
กระสุนผมหมดแล้วอ่ะ
หมด บอกเลยว่าเอาหมด คนแทนเลยด้วย
นี่รถไฟของผม
โคตรเดือดเอ้ยถอยหน่อยดิ
เอาหมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
นี่ไงตังในขบวนมันปล้นได้นะ
วิ่งวิ่งวิ่งเก็บตังค์ในขบวน
จะวางในขบวนอ่ะ
วางไหนวางไหน เมื่อ
อ้าวไม่มี
เอาหมดแล้ว
แสดงว่าเมื่อกี้มันเอาไปหมดเลย
เมื่อกี้มันเอาไปหมดเลย แล้วตังแล้วถุงตังก็น่าจะตกลงไปตามทางที่มันตายไม่เป็นไร
ใช่
ถือว่าตี้เราชนะ นะฮะ
เราของรถไฟเลย
โทษทีนะฮะน้องที่นี่ค่าครองชีพมันสูง โอเคฮะเราอยู่จนสุดสายนะท่านผู้ชม EP นี้เราก็ปิดกันไปอย่างสวยงามเลยนะฮะ โอ้โหเดือดจริงๆโอเคฮะได้มา30 บาทไอ้บ้าเลย
ได้มา70
เอาละฮะวันนี้คลิปเราก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอ้โหยิงกันไม่ได้พักหายใจหายคอเลยนะฮะ ยังไงก็ต้องขอกราบอ่ะเดี๋ยวทำไมมันขึ้นว่า-14อ่ะ
มีค่าหัวเหรอ
ไอ้นี่
เอ้ย
ขโมยตะกู
เจ๊กเจ๊ก เฮ้ยเดี๋ยว ทำน้องกูเหรอ
เออ
ไม่มีสัจจะมีหัวใจ